ในที่สุดเราก็มาถึงพระนครพนมแล้ว นี่คือพญาศรีสัตนคราชของนครพนมนะครับ ที่ตั้งอยู่ริมโขงขนาดเลย พี่น้องเอ้ย เดินทางกลับแล้วครับพี่น้องเอ้ย บายบายถ้ำผาแดน บายบายหน่อย
ก่อน บ๊ายบาย
สวยมาก คุ้มค่าครับ คุ้มค่าเลย
สวยที่สุดเลย
โอ้โห ไม่ผิดหวังเลยครับเราเสียดายโอกาสตั้งแต่นะครับ
ตั้งแต่เราไปมาเนาะ
เรารู้จักนะครับ ซึ่งเราผ่านไปผ่านมาตลอด
ไม่ได้แวะ
ไม่ได้แวะเลย ครั้งนี้มานะครับ ตั้งใจมาเลย ได้มาถึงเลย อ้าว ไปเดินทางต่อกลับนครพนม บายบายนะ เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่นครพนมนะครับ นครพนมก็มีหลายจังหวัดหลายอำเภอนะครับ เนี่ยดินแดนของพญานาคครับ ต่อไปมหัศจรรย์แห่งดวงดาว นี่คืออำเภอท่าแร่ครับ ท่าแร่ แหล่งศาสนาคริสต์นะครับ
อยู่ในจังหวัดสกลนคร อากาศยาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครพนม มาถึงแล้ว
ในที่สุดเราก็มาถึงพระนครพนมแล้ว นี่คือพญาศรีสัตนคราชของนครพนมนะครับ ที่ตั้งอยู่ริมโขงขนาดเลย พี่น้องเอ้ย อากาศหนาวอยู่นะครับ นี่ไปเดินเล่นริมโขง นครพนมต้องมีน้ำโขงครับ นี่คือท่าแขกแลกเห็นอยากชม สาวงามนครพนมมาถึงบ้านแล้ว คุณบุษริน <laughs> นี่ โอ้โห น้ำใสครับ น้ำใส สวยงามเลย ในที่สุดเราก็มาถึงบ้านแล้ว พี่น้องเอ้ย โฮมรูม นี่นครพนมนะครับ นครพนมบ้านของพวกเรานะครับ คืนนี้ก็จะนอนอยู่ที่นี่ เพื่อว่ากันต่อว่าจะไปที่ไหนต่อนะครับ ก็มาถึงแล้วครับผม สี่แยกศรีเทพครับ ศรีเทพ บ้านเราอยู่สี่แยกศรีเทพครับ นี่คือสี่แยกศรีเทพ อยู่ทางด้านซ้ายมือนี่ก็คือวัดศรีเทพครับ เลยไปอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นขนมปากหม้อศรีเทพที่อร่อยที่สุดแล้วก็ของฝากนะครับ ย่านนี้เป็นย่านธุรกิจเลยครับผม วันนี้ก็มานั่งกินข้าว ที่ริมโขงนะครับกับลูกๆหลานๆนะครับผม มาทุกครั้งมานครพนมลูกหลานก็ดูแลตลอดเลย
ไมเนอร์
เริ่มทยอยมาแล้วครับนี่คือต้มยำกุ้งอาหารทะเลทั่วไป ต้มจืด ไข่นะครับไข่ทอด
ไม่กินได้
Google นี่ อันนี้ถอนได้บ้างไหมครับไอ้ YouTube นะ YouTube อะถอนได้บ้างยัง
นี่เขาจะตกแต่งนะครับโอ้โหไฟไม่รู้กี่แสนดวงนะครับผม อ๋อ สวยงามครับ นี่คือหอนาฬิกานะครับยามค่ำคืน อนุสรณ์ของชาวเวียดนามที่สร้างเอาไว้นะครับ นี่ ครับนี่คือลานศรีสัตนคราชนะครับของนครพนม ยามค่ำคืนครับตอนนี้มีการบวงสรวงอยู่ ครับเป็นไงครับสวยไหมครับมาเที่ยวนะครับนครพนม
โชคดีมีชัย ตลอดปี และตลอดไป
ครับหลังจากที่เราไปกินข้าวมาครับก็คงจะพักผ่อนนะครับ นอน เนาะ วันนี้นอนสบายสบายหน่อย
อันนี้สบาย
ที่นครพนมนะครับที่นครพนม นี่ บ้านคุณบุษรินนะครับผม
หลานล้าวันนี้หลานล้าเลย
โอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Good morning สวัสดีตอนเช้าที่นครพนมนะครับผม เมื่อคืนก็นอนโอ้โหหลับสบายเหนื่อยเดินทางนะครับผม นี่ตอนนี้เรา ก็ลงมาชั้นล่างนะครับเมื่อคืนนอนอยู่ชั้นบน
จัดยาก่อน
นี่ ก่อนจะไปกินข้าวนะครับอันนี้คืออาหารเสริมผมนะครับผม <laughs> ยา กินทีละ 7-8 เม็ดนะครับผมพี่น้อง
อาหารเสริม
อายุมากแล้วนะครับขอให้ทุกคนถนอมวรกายด้วย นะแต่ผมก็ยังพอไปได้มาได้อยู่ หลังจากนี้แล้วก็จะไปกิน มานครพนมก็ต้องไปที่ขนมปักหม้อสีเทพครับผมขนมปักหม้อสีเทพ เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวจัดยาก่อนเพราะว่ากินข้าวเสร็จก็รีบจะได้กินเลยยามันแรงครับผม อาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะไป หาอะไรใส่กระเพาะนะครับ นั่นก็คือ ขนม ปากหม้อสีเทพครับผมไปเดิน นี่ บ้านของเรานะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เอง นะ ย่านนี้นะครับ เป็นย่านธุรกิจเลย นี่สี่แยกนะครับ วัดศรีเทพนะ ตรงนี้ก็เป็นที่ขายของ เป็นที่ระลึกนะครับ เยอะแยะมากมายเลยเนาะ เป็นของฝากของอะไรนะครับ นี่ข้างบ้านเราก็ส้มตำอร่อยอร่อย ปิ้งไก่ตอนเช้าครับ โน่นแหละ เราจะเดินไปอีกนิดนึงครับ ไป ตามไป นี่ ร้านอาหารเต็มเลยนะครับ แถวนี้ นี่ไง ข้าวเกรียบปากหม้อศรีเทพครับ มาทุกครั้งต้องมากินนะครับ ไม่กินไม่ได้ ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ นครพนม อ่ะ มาเหมือนเดิม นี่ อันนี้คือ
อันนี้ไปฝากสวัสดีด้วย
อันนี้
อันนี้คือ
ฮะ
เมี่ยง
เมี่ยงเนาะ เมี่ยง เมี่ยงสด ของกินด้วยนะครับ กำลังเตรียมนะครับ เริ่มแล้วครับ มาใส่หม้อ นี่ ปิดฝา รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ โอเค สุกนะครับ สุกเรียบร้อย ร้อนๆ เลย ตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่ง ใส่ถาดนะครับผม ใส่ไข่ อันนี้ผมสั่งพิเศษครับ ใส่ไข่ มาแล้วนะครับ ก็ใส่ไส้นะครับ ไส้ ปากหม้อนะครับ มาแล้ว อันนี้คือธรรมดาไม่ได้ใส่ไข่นะครับ
มาต้องกิน
นี่มากินปากหม้อศรีเทพมาไม่ถึงนะครับ นะ กิน ได้มาแล้ว อยู่บ้านเรามีนะครับ แต่มันไม่ขอพูดดีกว่า อร่อยคนละแบบครับ แต่ที่นี่ถูกใจผมนะครับ ปากหม้อศรีเทพนั่นเองครับ มาแล้วของผมมาแล้ว ใส่ไข่เหลืองอ๋อยเลยครับผม อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ไม่ได้ใส่ไข่ ธรรมดานะครับผม ต้องบีบน้ำมะนาวใส่หน่อยนึง
อร่อย
อ๋อ โอ้ อยากอยู่ ไปตั้งอยู่บ้านเด้อ
มาบ้านเราต้องกิน
มาแล้ว
ยังไม่ได้ผักตั้งนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
สะดวกไหม
สะดวก นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะครับ สูตรเด็ดนะครับผม คำแรกเลยพี่น้อง ถูกใจเลยครับ
อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนบ้านเรา
อร่อย ผมต้องเบิ้ลสองจานนะครับผม นี่สองจานนะ อร่อยไหม อร่อย โคตรโคตรอร่อย ปากหม้อศรีเทพนะครับ ใส่ไข่พิเศษ ครับ ตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ นครพนมเอ้ย นี่ ริมโขงครับ ริมโขงโน่น เราจะถ่ายบรรยากาศริมโขงก่อนกลับให้ดูนะครับ เนี่ย ตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางวัน นครพนม มีท่าแขกครับ ที่มองเห็นนี่ท่าแขก ครับ ก็บ้านตัวเองครับ มาทุกปีนะครับ มาเที่ยวทุกปีครับ ก็ดีใจที่บ้านนะครับ มีผู้คนมาคึกคักมากมายเลย แต่ก่อนที่เมืองนครพนมนี่เงียบมากเลยครับ เงียบเงียบนะ ตอนนี้เนี่ยคึกคักเลย ตั้งแต่ศรีสัตนคราชมาพักอยู่ที่นี่นะครับ เป็นบุญบารมีของท่านนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายใกล้ๆให้ดูครับ คือบริเวณศรีสัตนคราชนะครับ สามแยกนะครับ ด้านขวามือโขง ผู้คนก็มาจอดรถอยู่ที่นี่ เพื่อมาสักการะบูชานะครับ ขอโชคขอพรนะครับผม บางคนก็ได้รับนะครับ สมใจ ได้พรอันประเสริฐนะครับ ได้รับโชคใหญ่ก็มี รางวัลที่ 1 ก็มีนะครับ ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ รู้ว่าจอดซ้อนนะครับ ผิดนะครับ แต่ก็จะจอดแล้วก็กินนิดเดียว น่าจะคุยกันได้อยู่หรอก ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรามานครพนมเราต้องมากินนะครับผม ร้านเพื่อนของเรา ร้านป้าแก้วนะครับ ร้านป้าแก้วนะครับ นี่มานครพนมไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวป้าแก้วดีว่าไม่ถึงแน่นอน นี่ โอเค
อ๋อคนอยู่ทางบ้านค่ะ
อ๋อ
ไม่ค่อยมีคนค่ะ ไม่ค่อยมีคนเพื่อให้ตัวเองเพื่อนตัวเอง
อ๋อ
ซักผ้ารีดผ้าของเพื่อน
โอเค ครับมาทุกครั้งนะครับไม่ได้ถ่ายให้ท่านดูนะครับผม นี่หม้อใหญ่เลยนะครับหม้อใหญ่เลย อร่อยที่สุดของนครพนมนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก แล้วก็ไปกินที่ไหนก็ไม่ถูกใจขนาดนี้นะครับ นี่ ครับอันนี้คือเนื้อนะครับเนื้อลวก ลูกสาวนะครับลูกของเพื่อน เอา เส้นลวกเส้นก่อนนะครับ นี่ ของแท้ต้องมีก๋วยเตี๋ยวป้าแก้วนะครับผม เสียดายป้าแก้วก็ไม่อยู่ละ ลวกเส้นก่อนนะครับ นี่คือขั้นตอนครับขั้นตอน ไปมาเวลาช้านานนะครับ
ไหนอ๋อ เริ่มบอก เอ็นจานหนึ่ง
มาแล้วก๋วยเตี๋ยว
อืมอื
แสนอร่อยของเรานะครับมานครพนมต้องได้กินนะ
ม ก๋วยเตี๋ยวป้าแก้ว
ไม่กินไม่ได้นะครับผมปรุง
แซ่บแซ่บแซ่บ ดูนะ อะไรที่อร่อยเราจะกู้ใส่กระปุกใส่
เอานี้ใส่ให้หน่อยซอสใส่ให้หน่อย
นี่เอาใส่หมดไหมไม่ต้อง
ไม่ของพี่ไม่ใส่ ได้แล้วครับผม น่าจะถูกแล้วล่ะอันที่ซื้อ
ถูก
โอเค
ซอสพริก
นี่คือ สูตรของก๋วยเตี๋ยวนครพนมนะครับผม ต้องมีซอส
อีกไหม
พริกนะครับผม
ใส่หน่อย
ไม่หวานพอแล้ว
เอาหวานพอเลยเหรอ ฮะ
ดูขั้นตอนการปรุงนะครับผม พริกนิดหน่อยโอเค ขอกินก่อน
โอ้ร้อนๆเลยทุกคนมา มากินด้วยกัน หน้าตาผ่องใสได้กลับบ้านแก้มแดงเลย
ใส่น้ำจิ้มก่อนครับผมสูตรเด็ด
นี่ ใส่นี่สูตร โอ้โห อร่อยไหมอร่อยดู เอาเนื้อจิ้มหน่อยเนื้อจิ้มหน่อยเนื้อจิ้มหน่อยเนื้อจิ้มเนื้อหน่อย
พริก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  นี่
จิ้มเนื้อหน่อย
ผง พริกนะครับ
จิ้มเนื้อด้วยไหม
เนื้อด้วย เนื้อห่อเข้าไป
โอเค พอเสร็จ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วจ้า
นี่
โอเค
ครับ วันนี้เรามาตลาดที่นครพนม เราจะมาหาซื้อปลาซื้อผักไปกินแป๊ะซะกัน นี่ตลาดสดนะครับ มีตลอดวัน นี่ โอ้โห ผัก นี่สลัดนะครับผม มัดเท่าไหร่นี่ 20 บาทบ่ โอเค เดี๋ยวมาเอา ไป ร้านแรกครับ มาเลือกปลาก่อนนะครับ กินแป๊ะซะปลา กิโลเท่าไหร่
85 จ้ะ 85 บาท
86 บ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
เอามาโลดเลย
เอามา
เอาตัวหนึ่งสอง
ใกล้ๆ เลย ครับ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเพื่อนเก่า พวกสายสองล้อนะครับผม เสี่ยสิงห์นครพนม เราขี่กันมาตั้งแต่ยาวนานเลยนะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยม ดีใจ ดูหน้าตา น้ำหนักแต่ก่อนเนี่ย 20 กว่าโล
ตอนนี้
เขาเป็นโรคร้ายนะครับผม ตอนนี้หายแล้วนะครับ ตรงนี้หน้าแดงอ่องตองเลย วันนี้ผมได้มาเยี่ยมก็เลยมอบนาฬิกา สิ่งที่ผมชอบเลยเป็นไม้แกะสลักครับ เนี่ยเขาเรียกว่าพญา
มังกร
พญามังกรนะครับ โอ้โห ตัดสูงเลยนะครับ วันนี้ท่านบอกว่ามอบของขวัญปีใหม่ให้ผม อุ้ย ขอบคุณมากเลยครับ
ปีไหนนี่ ปี 67 บ่ ปี
68 68
ปี 68
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เฮงเลย
ให้เป็นดีมานี่นะ เซาเป็น ไม่เจ็บ ไม่ป่วย
ครับ
รวยอย่างเดียว
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ยิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้รวมญาติครับมากินปีใหม่กันนะครับ ทำแป๊ะซะปลา กำลังนึ่งปลาครับผม
ถ้าพ่อบ่เห็นตาอยู่ในรถ
ปลาก็นึ่งสุกเรียบร้อยครับ น้ำจงน้ำจิ้มอะไรเรียบร้อยครับ วันนี้เราจะมาฉลองปีใหม่ อันนี้คุณป้านะครับ ท่านประธานมาวันนี้นะครับผม
<laughs>
สวัสดีปีใหม่นะครับ ดีใจครับ รวมญาติ เหลือกันไม่กี่คนครับ นี่แหละพี่น้อง เหลือกันแค่นี้แหละ
เข้าเป็นเรา อ๋อ เห็นเจ้าผู้เดียว
แม่นนี่ อันนี้น้องชายของคุณบุษรินนะครับ น้องชายล่านะครับผม นี่น้องชายคุณทองครับ มากินกันวันนี้ แป๊ะซะครับ แป๊ะซะครับ น้ำจิ้มแซ่บๆ เนาะ ผักเต็มถาดเลย
ถ้าได้มานี่จะรู้เลย จะบอกมาละ
อย่าถ่ายยาวนะ เพราะว่าลิขสิทธิ์เพลง
แม่น เดี๋ยวไปยกนะมาให้เฮาแล้วก่อนเด้อ
อย่าไปจบเพลง
โอ้ย มือจะใส่ปาก
เอาซะก่อน ยกเอาก่อน
ปิดซะก่อน ปีใหม่ครับ ปีใหม่
ปีใหม่
ปีใหม่ ปีใหม่
ปีใหม่ ฮะ
อ่ะ
อ่ะใส่ปาก
เอาโอเคเอา
เอาก่อนจะอ้วย
วิดีโอเด้อ
เออ
โอ้ยเร็วๆเข้า เอามีความสุขปีใหม่นะ ปีใหม่ 68 นะ
เอาใส่ปาก
ให้น้องๆมีความสุขนะ สุขภาพแข็งแรง ตลอดปีและตลอดไป
เอาพอนะ คันเมื่อยแล้วนะ อรุณสวัสดิ์ แม่เอาบองโอนกรุบกรุบเคลียบาทเด้อ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ผมอยู่นครพนม ตื่นแต่เช้านะครับ ตอนนี้ตี 5 ครึ่งนะครับ เราจะเดินทางไปกลับบ้านครับ กลับบ้านหลังจากที่พวกเรามาทัวร์เยี่ยมนะครับ ญาติพี่น้อง แล้วก็มาเลี้ยงรุ่น แล้วก็ไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยว เราจะกลับบ้านแล้วครับ เราจะกลับบ้านแล้ว พี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่มาเยี่ยมป้านะครับ เมื่อคืนนี้ก็พากันกินปีใหม่กันนะ จะเดินทางกลับแล้วครับ ครับ นี่ พี่สาวนะครับ กับน้องสาวนะครับ น้องสาวก็มาเยี่ยมนะครับ ปีละครั้งสองครั้งนะ พวกเรามาเยี่ยมกันครับ ดังนั้นก็ไปเที่ยวบ้างนะครับ ไปที่อื่นบ้าง มาเยี่ยมญาติพี่น้องบ้างนะครับ ตอนนี้ป้าก็มาส่งนะครับ ถึงที่เลยนะ พวกเราก็เดินทางกลับคนละมืดเลยครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ศรีสะเกษนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ กลับบ้านแต่ยังไม่สว่างเลย แต่ก็เริ่มแล้วล่ะ ฟ้าเริ่มจะเปิดแล้วครับ
โอเคนะ
ทิศทางระหว่างนครพนม ธาตุพนมครับ ครับ เราเดินทางมาจากนครพนม ตอนนี้จะผ่านหน้าวัดธาตุนะครับ ธาตุพนม ก็บริเวณหน้าวัดธาตุตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะครับ ที่จะทำบุญ
งานนมัสการพระธาตุพนม
งานนมัสการพระธาตุพนมนะครับผม นี่เรามาที่ข้างหน้าเนี่ยครับ สาธุ ให้พวกเราไปไหนมาไหน
เดินทางปลอดภัยเด้อ ปกปักรักษา
ครับ นี่นะครับ พระธาตุพนมเนาะ
ไปเลย ไป ไป ขับไปเลยนะ มันจะเอา เพราะว่าพระธาตุตรงนี้พอดี ไปอีก ไปอีก มันจะตรงนี้ ครับ โอ้ นี่ไง เต็มเลยนะ โอเค
ถ่ายภาพนิ่งให้ได้ ถ่ายภาพนิ่งให้ได้ เรามาถึงนะครับ แยกที่ออกจากธาตุพนมแล้ว เราจะไปมุกดาหารนะครับ ไปอุบล
ขวามือไปสกล
เนี่ย แยกตรงนี้นะครับ เป็นแยกเข้าไปที่สกล แยกไฟแดงครับ อันนะครับก็ 46 กิโล อุบล 210 กิโลนะครับ เราจะไปต่อ มาถึงมุกดาหารแล้วนะครับ จะมุ่งหน้าไปที่อุบลราชธานีแล้ว ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาจากนครพนมนะครับผม ถึงม่วง 30 เขตจังหวัดอุบลแล้วพี่น้อง เติมน้ำมันนะ พักคนพักรถนะครับ นี่ ไปต่อครับ ไปต่อครับพี่น้อง ไป
เตรียมตัวเดินทางต่อจ้า กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา กลับ โอ้
ครับ ตอนนี้เราเดินทางมานะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านเราแล้ว กันทรลักษ์ครับ อำเภอกันทรลักษ์นี่คืออำเภอเล็กๆนะครับผม แต่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษ ที่สี่แยก บริเวณนี้เป็นย่านธุรกิจนะครับ
ซ้ายมือนี่คือตลาด
เป็นอำเภอเล็กๆ แต่ว่ามีเซเว่น มีบิ๊กซี มีโลตัสนะครับ ธนาคารทุกธนาคารครับ ตู้ ATM มีหมด เป็นเมืองเกษตรนะครับผม เมืองทุเรียนภูเขาไฟครับ มาถึงบ้าน ยังไม่ถึงบ้านนะครับ นี่คือตัวอำเภอ แต่บ้านเราก็อยู่ใกล้ๆนี้แหละนะครับ ห่างจากนี่ประมาณ 3-4 กิโลครับ ศาลหลักเมือง
อ๋อ ทุกคนได้เบิ่งก่อนว่ามีบิ๊กซี มีโลตัสเด้
ครับ นี่คือเมืองเขมรนะครับผม นี่ศาลหลักเมือง อารยธรรมของเขมรนะครับ เพราะว่าศรีสะเกษนี่สามเผ่าสี่เผ่านะครับ ไทย ลาว เขมรเยอะนะ พูดหลายภาษานะครับ ที่มาอยู่รวมกัน ใกล้จะถึงบ้านแล้ว นี่คือวงเวียนนะครับ
เฮ้ย
โอ้
เขาไม่ดูหรอกจ้า
นี่คือสัญลักษณ์ของอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ก็มีทุเรียนภูเขาไฟนะ นี่มีขาย อีก 5-6 เดือนก็จะมีขายแล้วครับ ทางไปขุนหาญนะครับ ขุขันธ์ แล้วทางเข้าบ้านนะครับ อินนารีสอร์ทนะครับ นี่คือป้ายทางเข้าบ้านเรานะครับ ป้ายรีสอร์ทเรา นี่พี่น้องดูเอา นี่ทางเข้าบ้านเรา อีก 500 เมตรก็ถึงบ้านแล้ว
มาถึงแล้ว บ้านเรามาถึงแล้ว
ได้เอา เมื่อกี้คือมานอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านนี่ โอเค มาถึงแล้วครับ เราปิดบ้านเอาไว้นะ ปิดบ้านเอาไว้ครับ รั้วเอาไว้เลย อินนารีสอร์ท เข้าบ้านแล้วครับ อีกสักหน่อยก็ลูกแล่นวิ่งออกมารับแล้วครับ
กลับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้วันที่ 15 ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมง เกือบบ่าย 2 โมงแล้ว ถึงบ้านเราแล้ว
ลูกมาแล้ว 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 ลูกมาแล้ว
ไหน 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 เอาไปไหนละ ไปหาป๊าไปลูก ไปหาป๊านะ นู่น นู่น หาป๊าลูก หาป๊าเร็ว หาป๊าเร็ว ไปลูกไป โอ้ โอ้ย ตาย ดีใจ ดีใจ เอาไปหาป๊าก่อนลูกไป นู่น นู่น ป๊าถึงบ้านแล้ว โอ้ย ดีใจ ดีใจ ดูสิ ดูสินะ โอ้โห ไป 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 หาป๊าเร็ว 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 ป๊าเร็ว เนี่ยแหละ มีชีวิตอยู่หนึ่งชีวิตอยู่ที่นี่ แต่เราก็มีคนดูแลเขาอยู่ หาป๊าเร็ว ดีใจ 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 ป๊ามาแล้ว อุ้ย หาป๊าเร็ว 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 หาป๊ากอดเลยลูกไป ให้ป๊ากอดนะ
เอานอนลูก
อุ้ย
ดีใจไหม มาแล้ว ป๊ามาแล้ว ไม่ได้ทิ้งนะลูกเด้อ ไม่ได้ทิ้งเด้อ
ก็มีพี่เลี้ยงเขาอยู่นะ ไม่ได้ทิ้งเขานะคะ ดีใจ
ดีใจไหม โอ้ย หัวใจสั่นตุ๊บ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 เลยเดี๋ยว หัวใจสั่นแรงเลยเนี่ย
<laughs> อุ้ย คิดถึงดี เขาจำเสียงรถได้แทบทุกคันนะคะเนี่ย
แม่ไป มา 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 เดี๋ยวถ่ายให้ ปิดก่อน กอดเอาหน่อย หาแม่หน่อย เอ้ย
หาแม่จ๋าก่อน
จากไป 5 วันครับ 5 วันเขาคงคิดถึงแย่เลย
คิดถึงบ่ลูก นะ อยู่กับใคร อยู่กับพี่เลี้ยงบ่ อยู่กับแม่นมบ่ลูก โอ้ย ดีใจ โอ้ย
เอาปล่อยให้วิ่งก่อน ดีใจ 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 ตื่นเต้น โอ้โห นอน นอนที่เขาแล้วครับผม
ผู้ดูแลบ้าน
โอเค พี่น้องมาถึงบ้านแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไป 5 วันนะครับ ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่คือบ้านเราเนาะ ถึงบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าย เหนื่อย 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 เหนื่อย
ดีใจ
ให้ลูกเฝ้าบ้านตัวเดียว เนี่ยบ้านผมครับ คฤหาสน์หรูผมนะครับ ก็คงจะเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ปีนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย